คืนนี้ไม่มีเกมไหนง่าย แต่ละคู่สู้กันแบบไม่มีใครยอมใคร เพราะงั้นเรามาฟังมุมมองก่อนเกมกันค่ะ มุมมองก่อนเกมประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 โดยเป่าเป้ยวางบอล ก่อนที่จะไปดูมุมมองของค่ำคืนนี้ พี่ๆก็สามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดส์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์คู่นี้จะแข่งกันในเวลาตี 3ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ ยูไนเต็ดฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่ายังแกว่งอยู่พอสมควรค่ะ โดยนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้มา แม้พวกเขาจะมีเกมที่เล่นได้ดีเป็นช่วงๆ แต่ปัญหายังเป็นเกมรับที่มักจะเสียประตูง่าย แต่อย่างไรก็ตามจุดแข็งของพวกเขาคือเกมในบ้านที่เล่นด้วยความดุดัน และได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลเป็นแรงผลักดันค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ฟอร์มช่วงหลังในลีกก็ยังไม่ค่อยนิ่งเหมือนกันค่ะ โดย4นัดหลังสุดชนะสลับกับเสมอ โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่ยังมีจังหวะหลุดในแนวรับให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่อย่างไรก็ตามจุดเด่นของฟอเรสต์คือเกมสวนกลับที่ใช้ความเร็วในแนวรุกเล่นงานคู่แข่งได้ดีค่ะ แต่ถ้าดูจากสถิติการพบกันใน 5 นัดหลังสุดในลีกนะคะฟอเรสต์ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยค่ะ โดยที่ฟอเรสต์ชนะ 3 นัดและลีดชนะ 2 นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ลีดมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแดนกลาง แต่ก็ยังมีข่าวดีเพราะผู้เล่นในแนวรับกลับมาซ้อมได้แล้วคาดว่าน่าจะมีรายชื่อในเกมคืนนี้ แต่โดยภาพรวมพวกเขายังสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ไม่น่ามีปัญหาต่อรูปเกมแต่อย่างใด ส่วนฟอเรสต์เองก็กำลังเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในตำแหน่งผู้รักษาประตูและแนวรับคาดว่าคงจะต้องใช้งานผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างสเตฟาน ออเตกาลงเฝ้าเสา และในแนวรับคงต้องใช้ตัวสำรองลงแทนค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้มองว่าเป็นเกมที่สูสีกันมาก มีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะทำประตูได้ แต่ด้วยความไม่สมบูรณ์ของทั้งสองทีมมองว่าเกมนี้น่าจะจบเกมด้วยการแบ่งแต้มกันไป และมีแนวโน้มที่สกอร์จะสูงด้วยค่ะ ขอคาดการณ์ว่าลีดส์ ยูไนเต็ด 2 น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ 2 ค่ะ แล้วพี่ๆล่ะคะ คิดว่าเกมนี้จะสูสีเหมือนที่น้องเป้ยคาดการณ์ไว้ไหม หรือใครที่มองต่างก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเป้ยด้วยนะคะ ไปกันต่อในคู่ที่ 2 ค่ะ ในบุนเดสลีกายูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้จะแข่งกันในเวลาตี 2:30ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านยูเนียนฟอร์มช่วงหลังที่ลีกนี่เริ่มน่าเป็นห่วงค่ะเพราะแพ้มา 2 นัดติดต่อกันแล้ว แต่พวกเขายังคงเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง เน้นวินัยเกมรับแน่นและเล่นกันอย่างเป็นระบบ แม้เกมรุกจะไม่ได้หวือหวา แต่พวกเขาก็มักได้ประตูจากลูกตั้งเตะและลูกสวนกลับอยู่เสมอค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มช่วงหลังนี่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะเพราะแพ้มา 2 นัดติดเหมือนกันเลย จุดเด่นคือเกมรุกที่มีความหลากหลาย และกล้าเปิดเกมเข้าแลกแต่จุดที่ต้องระวังคือเกมรับที่ยังมีความผิดพลาดให้เห็นเป็นระยะค่ะ และถ้าดูจากสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดในลีกนะคะ ทั้งคู่ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันค่ะ โดยที่ยูเนียนชนะ 2 นัด แฟรงก์เฟิร์ตชนะ 1 นัด และเสมอกัน 2 นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ยูเนียนมีปัญหาในแผงแนวรับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลากหลายตำแหน่ง ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ต้องรับมือกับผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายรายเช่นกัน คาดว่าทั้งสองทีมจะต้องใช้ตัวสำรองลงสนามพอสมควรเลยค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้ทั้งคู่น่าจะเปิดเกมแลกกันอย่างดุเดือด และมีโอกาสที่จะทำประตูได้หลายจังหวะ มีแนวโน้มที่จะจบด้วยสกอร์สูงค่ะ ขอคาดการณ์ว่ายูเนียนเบอร์ลิน 2 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1 ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 3 ค่ะ ในกันโชเซเรียอา เวโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีซ่า คู่นี้จะแข่งกันในเวลา 2:45 ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านเวโรนาฟอร์มช่วงหลังนี่อยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆค่ะ ใน 5 นัดหลังสุดนี่ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยสักนัดเดียว ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับที่ 20 ท้ายตาราง เกมรุกก็มีปัญหาเรื่องความเฉียบคม แต่ เกมในบ้านยังถือว่าเป็นจุดแข็งที่ยังพอคุมจังหวะเกมได้อยู่บ้างค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างปีซ่านะคะ ฟอร์มในช่วงหลังนี่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะค่ะ โดยที่ 5 นัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเลยเช่นกัน ตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่ 19 ท้ายตารางเหมือนกันเลยค่ะ แต่พวกเขานะคะ ถือว่าเป็นทีมที่เน้นเกมรับเป็นหลัก และพยายามรอจังหวะสวนกลับ เกมรุกอาจไม่ได้หวือหวา แต่ก็เล่นกันอย่างรัดกุมค่ะ แล้วถ้าดูจากสถิติการพบกันของคู่นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะจบด้วยผลเสมอและสกอร์ไม่สูงด้วยค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ ทั้งสองทีมกำลังประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ รวมถึงผู้เล่นที่ติดโทษแบนหลายรายเลยค่ะ ซึ่งส่งผลให้การจัดทัพนะค่อนข้างยากมากเลยค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัด รูปเกมน่าจะเน้นเล่นกันแบบรัดกุม มีโอกาสที่จะจบด้วยการแบ่งแต้มกันไป และมีแนวโน้มว่าสกอร์ไม่สูงด้วยค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเวโรนา1 ปิซ่า1ค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 4 ค่ะ ในลาลิกาสเปน เซลตาบิโกเปิดบ้านพบกับโอซาซูน่าคู่นี้จะแข่งกันในเวลา 3:00 ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้านเซลตาบิโกฟอร์มช่วงหลังนี่เริ่มมีสะดุดหลังจากไม่ชนะมา 2 นัดติดกัน จุดเด่นคือการครองบอลและการสร้างโอกาสเข้าทำได้อย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหายังคงเป็นเรื่องการจบสกอร์ที่ยังขาดความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายค่ะ ส่วนทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าฟอร์มช่วงหลังในลีกก็มีสะดุดเช่นกันค่ะ แต่พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยวินัยสูง เกมรับมีความเหนียวแน่น โดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่มักทำให้คู่แข่งเล่นได้ค่อนข้างยากค่ะ แล้วถ้าดูจากสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดในลีกนะคะ ทั้งคู่ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันค่ะ โดยที่เซลตาชนะ 3 นัด และโอซาซูน่าชนะ 2 นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ เซลตาบิโกมีความพร้อมของทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ พร้อมมากกับเกมคืนนี้ค่ะ ขณะที่โอซาซูน่ากำลังเจอปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บในแดนกลางทำให้การจัดทัพค่อนข้างยากค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้มองว่าทั้งคู่ไม่น่าจะเปิดแลกกันมากนัก และเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะอึดอัด แต่ด้วยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน มองว่าเซลตาบิโก้น่าจะเบียดคว้าชัยชนะไปได้ แต่สกอร์ไม่น่าสูงเท่าไหร่ค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเซลตาบิโก้1 โอซาซูน่า0ค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปมุมมองของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกลีดส์ ยูไนเต็ดพบกับน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ขอไปสูง 2.5 ค่ะ คู่ที่ 2 ยูเนี่ยนเบอร์ลินพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตขอไปต่อยูเนียน 0.5 หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปสูงกว่า 2.5 ได้เลยค่ะ คู่ที่ 3 เวโรนาพบกับปิซ่าขอไปรองปิซ่า 0.5 หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปต่ำกว่า 2.5 ได้เลยค่ะ และคู่สุดท้ายเซลตาบีโก้พบกับโอซาซูน่าขอไปต่อเซลตาบีโก้ 0.5 หรือใครที่ชอบสูงต่ำก็ไปต่ำกว่า 2.5 ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้นนะคะ ยังมีมุมมองอีกหลายชุดสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลย ทางเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์นะคะ และเมื่อพี่ๆเข้ามาติดตามกันแล้ว ไม่ได้มีแค่มุมมองก่อนเกมเท่านั้น ยังมีเนื้อหาและแนวคิดที่ช่วยให้เข้าใจรูปเกม และมองรายละเอียดในสนามได้ชัดเจนมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ